สวัสดีครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เฮามาคุยกันเรื่องที่กำลังเป็นกระแสมาแฮงช่วงนี้ครับผม นั่นก็คือเรื่องของปลาหมอคางดำ เพิ่นว่าเด้ หลายคนได้ยินข่าวก็ย้านเด้ วันนี้ย้านปลาหมอคางดำ เพราะว่ามันมีข่าวออกมาต่างๆ นานาเนาะ บางคนก็ว่ากินบ่ได้ เพิ่นว่า กินแล้วมันเมามันเบื่อก็มี ข่าวเพิ่นก็ได้เนาะ โอ้ยเนาะ ผมสิมาเว้าให้ฟังเด้อครับ พื้นที่ของสมุทรปราการตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ ผมก็เจอไอ้ปลาหมอคางดำนี่ ตั้งแต่พุ้นล่ะ พุ้นจัก 4-5 ปี ผมมาอยู่นี่สมุทรปราการ ก็เห็นมันตลอด มีทุกคลองครับผม คลองไหนก็เต็ม ไอ้บางหม่องเขาก็เอิ้นว่าปลาหมอแก้มช้ำ <coughs> แล้วก็ที่ผมไปตก ที่ผมว่าไปตกปลามาทอดก็ มันก็มีแต่ปลาหมอไอ้นี่แหละครับ หมอคางดำนี่แหละครับ มันกินได้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าไปย้าน แซ่บพร้อมพุ้นละ ผมว่านั่น มันก็คือปลานิลนี่แหละ แต่มันหักโตสิน้อยกว่า ผมก็เอามาไปตกมาเฮ็ดเมนูกินประจำ ที่เคยเห็นเนี่ย ผมลงรูปปลาทอดกินกับส้มตำหยังกันนี่แหละครับ ไอ้บักปลาคางดำนี่แหละ บักปลาที่กำลังเป็นกระแสมาแฮงนี่ ที่เขาไปยกยอดกสะดุ้งนำคลองแถวประชาอุทิศแถวผมอยู่นี่ก็ มันบ่ได้ปลานิลนะครับ ก็มีแต่ปลาหมอพวกนี้แหละอยู่ในคลองเนี่ย ก็คือมันสามารถกินได้ มันบ่ได้เมาได้เบื่อดอก และบ่อที่ผมไปตกนี่ มันก็มีปลาหลากหลาย ปลาช่อน ปลาตะเพียน ปลายี่สก เขาเจ้าปล่อยไว้ มันก็อยู่นำกันได้อยู่เด้ล่ะ ผมไปตกก็ได้ ผมก็บ่เห็นว่ามันไปกินเนื้อปลาตะเพียนปลายี่สกเขาเจ้านะ ผมไปตกมาก็ได้ <laughs> แต่มันสิแพร่พันธุ์เร็วนั่นก็สิแม่นอยู่ดอกครับผม เพราะว่าคลองแถวนี้คลองใดก็มีเต็มเต็มเอเรีย ตอนเช้าๆ นี่มันขึ้นหัวซาบลาบอยู่ มีแต่ปลาคางดำนี่แหละ ย่านสมุทรปราการก็ได้ แต่กินได้ เดี๋ยวอาทิตย์นี้ ถ้าบ่มีหยังผิดพลาด เดี๋ยวผมสิไปตกแล้วผมสิมาเฮ็ด <coughs> เมนูให้เบิ่งเด้อ เฮ็ดเมนูปลาหมอคางดำที่หลายๆ คนนะย้าน หลายคนตกใจกับข่าว ข่าวกะเวอร์วังอลังการพุ้นนะ ลงทุนทุ่มจักล้านเพื่อไปกำจัด เพิ่นว่า ฮู้จักของแซ่บสิไปกำจัดหยัง ถ้าสิเอาไปเฮ็ดมันมีประโยชน์นี่คืออยู่ คือมันบ่ได้เลวร้ายขนาดนั้นนะ ตามผมว่า ผมไปตกมากิน ผมก็ซื้อเขาพุ้นเด้ แต่มันแพร่พันธุ์หลาย แพร่พันธุ์เร็วนี่สิแม่นอยู่ดอก แต่ว่าที่ว่ามันไปกินลูกกุ้งลูกปลาเนี่ย อันนี้ผมบ่แน่ใจเด้อว่ามันแม่นบ่ เพราะว่าบ่อที่ผมไปตกปลาอยู่นี่ ผมไปตีปลาช่อนกับตกปลาหมอคางดำนี่ ผมผ่าท้องก็บ่เห็นกุ้งอยู่ในปลาหมอคางดำเด้ <coughs> พุ้น อยู่ในปลาช่อนปลาค่อพุ้น กุ้งมีทุกโต มันกินกุ้งแท้ปลาค่อนี่ <laughs> แต่ว่าผ่าปลาหมอออกมาผมก็บ่เห็นนะ ว่ามีลูกกุ้งลูกปลาอีหยังที่จั่งเขาว่ามันไปกินลูกปลาน้อยไป บ่เคยเห็นจักเทื่อนะ เดี๋ยวผมสิไปตกอยู่อาทิตย์นี้ แล้วผมสิมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆ ให้เบิ่ง เนื้อมันก็คือปลานิลนั่นล่ะครับผม ก็มาเฮ็ดต้มยำทำแกงลาบ ปิ้งทอดอีหยังก็ว่าไป ก็เฮ็ดได้เบิดคือกันนั่นล่ะ ที่ผมไปเฮ็ดประจำก็มีแต่บักคางดำ บักแก้มช้ำนี่แหละ ที่เขาเจ้าไปหว่านแหนำคลองแถวผมอยู่นี่ก็มันบ่ได้ดอกปลานิลนั่นครับ มีแต่ปลาแก้มช้ำนี่แหละ ยกยอ ยกสะดุ้งอยู่นี่ มันกินได้ครับพี่น้อง อย่าไปตกใจเด้อ เพราะว่าบางคนเนี่ย ผมได้ยินข่าวมาเพิ่นว่ากินแล้วผิดสบู่ กินแล้วเมาหยังก็มี โอ้ ข่าวมั่วเด้ ก็กินได้คือปลาทั่วไปแหละครับ เพียงแค่มันอาจสิแพร่พันธุ์เร็ว แล้วก็มันบ่แม่นปลาท้องถิ่น ปลาบ้านเฮาเนาะ เป็นปลานำเข้ามาจากอื่น แต่สรุปแล้ว มันกินได้เด้อพี่น้อง อย่าพากันเอาไปทิ้งเด้อ ไปเห็นแล้วพากันย้าน พัดว่า โอ้ย ปลาคางดำตัวนี้คาวๆ อยู่ พัดว่าย้าน บ่ต้องไปย้านมันดอก ย้านเอามานี่ ผมสิเมี้ยนมันให้เบิ่ง ผมกินมาเป็นพันเป็นหมื่นโตละ <laughs> เอา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผม ก็มาเว้าเรื่องปลาคางดำให้ฟัง นี่ย่านที่ผมอยู่นี่ หลายคัก เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมสิไปตกมาแล้วผมสิเอามาเฮ็ดเมนูให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันกินได้บ่ บ่ฮู้จักของแซ่บเนาะ พวกเจ้าก็ได้ คนทางบ้านเฮาก็สิพากันย้านที่ไร ต้องย้านดอก มันกินได้ โอเคครับผม ขับไปจ่มไปตามสไตล์ผมนั่นล่ะ ออกมาส่งของบ่แม่นหยังดอกพี่น้อง อาชีพทำงานขับรถส่งของครับผม มีเวลาได้นั่งจ่มเนี่ยจักหน่อย ผมมื้อวานนี่บ่ได้จ่มให้ฟัง ช่วงนี้ฝนฟ้าก็ตกดีคักพี่น้องเอ้ย อยู่สมุทรปราการตกทุกมื้อ อยู่ที่ว่ามื้อไหนสิตกแฮงตกค่อย แต่ตกทุกมื้อ ยุงข่อยว่าแม่นมิม <laughs> โรงงานข่อยก็ได้ <laughs> ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย เอายากันยุงมาจุดก็เอาบ่อยู่ บ่แม่นหลายแต่ยุงเด้อบาดนี้ หอยทากบาดนี้ หอยทากนี่ข่อยว่ามันเป็นตาย้านกว่าไอ้ปลาหมอคางดำพุ้นเด้ เพราะว่ามันกินเนี่ยต้นบักพริก กินใบบักพริกข่อยปลูกไว้จนบ่เหลือเนาะ ผักปลูกไว้นี่มันก็กินจนเบิด ข่อยว่าสิจับมันไปต้มกินอยู่ บ่รู้มันต้มกินได้บ่หอยทาก ข่อยโมโหมัน ถ้ามันต้มกินได้ มันก็สิมีประโยชน์อยู่ดอก ปลาหมอคางดำมันยังมีประโยชน์เด้ มากินกับข้าวที่แม่ค้าแม่ขายเพิ่นเนี่ยแผ่ท้องแล้วเพิ่นทอดพุ้น เขาขายตัวละ 15 บาทพุ้นแถวนี้ ข่อยก็ยังเคยซื้อไปกินอยู่ บ่มีดอกว่าเขาไปเอาปลานิลน้อยมาทอด มีแต่ปลาหมอคางดำในคลองแถวนี้ล่ะ เขามาแผ่ดีๆ ทอดกรอบๆ พี่น้องเอ้ย แจ่ว หมักกระเทียมพริกไทยใส่นี่ เบิดเท่านั้น กินกับข้าวเหนียวกับแจ่วบาดนี้ บางเทื่อข่อยก็เอามาเผา มาเผาแกล้มกับน้ำบักตูมเย็นๆ เนี่ย สุดยอด กินกับส้มตำ แต่ว่ามันแซ่บกว่าปลาช่อนพุ้นเด้ ปลาหมอคางดำ เพราะว่ามันบ่ค่อยคาวคักคือปลาข่อปลาหยัง แต่เนื้อมันก็สิบ่หลายส่ำปลาพวกนั้นนั่นแหละ แต่มันก็คือกันกับปลานิลนั่นแหละครับผม สรุปแล้วตัวมันก็ได้ มันก็เพียงแค่แก้มเป็นปานซื่อๆ ปลานิลแก้มมันเป็นปานดำอยู่แก้ม <laughs> ใครเห็นเจ้าก็คิดว่าปลานิลเด้อ แต่ว่าปลานิลน่ะมีปานดำแค่นั้นแหละ รสชาติอร่อย ทอดกรอบๆ กินกับส้มตำ ผมกินข้าวเบิดเป็นหม้อพุ้นตั๊ว กินกับพริกน้ำปลาพวกเนี้ย ผมมาอยู่นี่ ผมก็กินแต่อันนี้แหละ ไปตกน้ำบ่อก็บ่ค่อยมีปลานิลดอก เพราะเขาเจ้าบ่ปล่อยปลานิลครับผม แถวนี้ โอเค รู้เรื่องเนาะครับผม บ๊ายบาย